เรียบร้อ
30 วินาทีล้านบาทกำลังจะชน
ย
TP ครับผมนิดเดียวครับนิดเดียวครับ
เป็น SuperWatch เรือนแรกของผมนะครับ ซื้อมาในราคา 800,000 นะครับ ตอนนี้ราคามันขึ้นไป2 ล้าน 2แล้ว
H4 ลงมาเคลียร์คน follow buy อีกนิดเดียว เรียบเลย RM 1103 นะครับ Richard Mille ครับ ซึ่งมีแค่ 500 เรือนในโลกนี้เท่านั้นครับผม และตอนนี้นะครับ ราคาของเขาเท่าไหร่รู้ไหมครับ เรือนละ 20 ล้านบาทครับผม 1,000 ดอลลาร์นะครับเข้าพอร์ตนิดเดียวจุดเดียวเรียบร้อย
วันนั้นผมซื้อมาราคาประมาณ1,900,000 บาท วันนี้นะครับ ราคาของมันพุ่งไป3,900,000 บาทเรียบร้อยครับผม
ลงต่อครับ ตอนนี้บวกมา 800 เหรียญแล้วไม้ที่บวกอยู่ 1,200 นะครับตอนนี้ ผมใส่ RM 1103 มานะครับ McLaren นะฮะ ผมกลายเป็น1ใน 500 ของโลกในเรื่องนึงแล้วครับ เพราะผมครอบครองมันอยู่ครับผม ถ้ามันเขียวเราปิดทิ้งเลยนะครับ รอปิดอีกหนึ่งไม้นะครับ เรียบร้อยครับผม อุปกรณ์ในวันนี้นะครับคือ Rolex Daytona Full Gold นะครับ Loki นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาของมันก็คือ 4 ล้านบาทครับผม โอเคครับเราจะ TP อีกครั้งครับ เรียบร้อย TP เป็นนาฬิกาที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันในทุกๆวันเลยครับ Patek Philippe 5164R นะครับ ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย2ล้านบาท spread ครับขาดแค่ spread ครับ นิดเดียวขาดแค่ spread ครับ เรียบร้อยวู้ Richard Mille Rafael Nadal นะครับ ตัวนี้นะน่าจะเป็นคาร์บอนด้วยนะฮะ เพราะว่าเบามากเหลือเกินนะครับ เบามากจริงๆนะครับ ราคา 17 ล้านบาทครับผม
ในนาทีสุดท้ายนะครับของนะครับเรียบร้อยครับ TP 2ไม้
Patek Philippe 5980R นะครับ ประเทศไทยเรียกว่ายักษ์ใหญ่ตาเดียวนะครับ ราคาย่อลงมากำลังชน TP ครับนิดเดียวครับ TP ไหม TP Patek Philippe นะครับ 5980/1R เป็นนาฬิกา Patek Philippe ที่ผมชอบที่สุดนะครับ ปัจจุบันนะครับ 10 ล้าน5แสนบาท 20 จุดนี้สำคัญเหลือเกิน ยกขึ้นมาครับ จะโดนแล้ว TP RM 35-02 Richard Mille Rafael Nadal 3,000 ครับผมโค้ชอเรียบร้อย RM 055 นะครับบ้าบ้าสันเนี่ยเรือนนี้นะครับ17 ล้านบาทไทยเขาใส่ตีกอล์ฟนะครับเขาตีกอล์ฟจริงๆนะครับและแรงสั่นสะเทือนในการตีกอล์ฟของเขาเนี่ยสูงมากแต่นาฬิกานะครับไม่เป็นอะไรเลยนะครับแข็งแรงและคงทนมากนะครับเราต้องตีกอล์ฟนะครับแล้วเราจะตีให้ลงหลุมนะครับ ปึ๊บ เย้ เรียบร้อยครับ sell ไปแล้วครับ 2,800 3,000 ปิดครับ เป็น Rolex Daytona Full Yellow Gold นะครับเป็นเรือนทองทั้งเรือนเลยนะครับเรียบร้อยครับ TP ปิดครับผม เป็นค่ำคืน Trade for ACT Trade Marathon คืนที่ 13 แล้วครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับเขียวจริงๆ ใช่ไหมฮะ Richard Mille 11-01 นะครับ Roberto Mancini นะฮะราคา 9 ล้านบาทไทย ตอนนี้เราเล่นง่ายไปหมดแล้วนะครับเพราะเราได้ไม้ sell ที่ราคาสูงสุดมาแล้วของวันนะฮะ TP ฮะ เรียบร้อย นาฬิการุ่น Audemars Piguet นะครับ Royal Oak Concept Black Panther นะครับราคาปัจจุบันครับ15 ล้านบาทไทย นาฬิกาเรือนนี้มีแค่250 เรือนในโลกนี้เท่านั้นนะฮะหลังจากคุณหาเงินได้คุณก็หาของเล่นมาเล่นได้นะครับ H1 กดตัวลงมานะครับโอเคไส้เทียนได้บายปิดก่อนเลยครับปิดครับเก็บกำไรเข้าพอร์ตไปอีก 1,889 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 60,000 บาท 5711/1R นะครับตรงตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยมันบางนะครับราคาปัจจุบันนะฮะตอนผมซื้อเนี่ย5 ล้านแต่ปัจจุบันราคาเท่าไหร่คุณรู้ไหมฮะ10 ล้านบาทไทย ราคาเหวี่ยงครับเรียบร้อยครับผม TP ครับผม Patek Philippe 5164A ครับราคาตอนซื้อมา 1.8 ล้านวันนี้ราคาของเขาคือ4,500,000 บาทครับผม ลงทุนนาฬิกานาฬิกาก็ขึ้นครับลงทุนอะไรก็กำไรไปหมดนะครับราคาแล้วแค่กระชากลงมาทีเดียวนะครับ TP เราเก็บกำไรเข้าพอร์ตทันทีนะครับ 9,000 กว่าดอลลาร์สหรัฐเรียบร้อย วันนี้เรามากับ Richard Mille เหมือนกันนะครับ เป็น Richard Mille รุ่น RM 1105 Grey Hermes นะครับ มีแค่ 140 เรือนในโลกใบนี้ครับผม วัสดุ Grey Hermes ก็คือใช้เซรามิกนะครับ ร่วมกับ metal นะครับ แล้วก็ทำให้นาฬิกามีความคงทนแข็งแรง แล้วก็ความยืดหยุ่นเนี่ยสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาตัวนี้แข็งแรงมากนะฮะ ราคาอยู่ที่ 25 ล้านบาทไทย เราคือ1ใน 140 คนของโลกที่ถือครองสินทรัพย์ชิ้นนี้อยู่ครับผม บวก 800 เหรียญครับตอนนี้ 1,200 ครับ ปิดครับ นี่ scalping ของแท้ครับกำไร 2,617 ดอลลาร์สหรัฐ วันนี้เราใส่นาฬิกานะครับ Patek Philippe นะครับ รุ่น 5980/1R นะครับ ใส่เป็นครั้งที่ 2 นะครับ ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมฮะว่านาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิการุ่นที่ผมชอบที่สุดนะครับใน Patek Philippe นะครับ เข้าสู่แดนบวกครับ ราคาดันขึ้นมาครับตอนนี้ TP คือจบเลยนะครับ 2 ไม้นะครับ หายไปเลยนะฮะ และได้อีกหมื่นกว่าเหรียญเข้าพอร์ตไปนะครับ ตอนนี้นะฮะดึงกลับมาแล้ว เรียบร้อย สำหรับนาฬิกาวันนี้ที่เราเลือกมาใช้นะครับ ก็คือ Richard Mille นะครับ RM 65-01 รุ่น Joker ทำได้หลายอย่างมาก มันจับเวลาได้หลายแบบมากนะครับ อันนี้ 23 ล้านบาทไทย นิดเดียวนะฮะกำลังจะ TP ตอนนี้กำไรทั้ง 2 ไม้นะครับ1,000 เหรียญกำลังจะเข้าพอร์ตไปครับกำลังจะ TP นิดเดียวครับ เรียบร้อย Richard Mille 055 นะครับ Bubba Watson ได้ไป 6,201 ดอลลาร์สหรัฐครับ เราใส่ Richard Mille นะครับ RM 1105 Grey Cermet มานะฮะ วัสดุนะครับที่เป็นเซรามิก แล้วก็ metal นะฮะทำให้นาฬิกาเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานสูงนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงด้วยนะครับ ผมต้องไปซื้อรองเท้ามาใหม่เพื่อนาฬิกา ราคายกตัวขึ้นมาอีกแล้วครับ บวก 2,000 ดอลลาร์ตอนนี้ เรียบร้อยครับผม วันนี้เราใส่ RM 1103 Ultimate Limited Edition นะครับผม มีแค่ 200 เรือนในโลกนะครับ แล้วมันอยู่บนข้อมือเราแล้วนะฮะเขารวมทุกอย่างที่ดีที่สุดนะครับ ของรุ่น 1103 นะครับ มาไว้ในเรือนนี้นะครับ และผลิตแค่ 200 เรือนในโลกเท่านั้น ราคาตอนนี้ครับ ปัจจุบันครับ 27 ล้านบาทไทย โดนมากำลังจน TP แล้วเรียบร้อย
นาฬิการุ่นนี้นะฮะคือ Jacob & Co Astronomia Casino นะครับ Limited นะฮะซึ่งเป็นนาฬิการูเล็ตนะฮะ รุ่น Limited มีเพียง 88 เรือนในโลกเท่านั้นนะฮะ เรากำลังจะหมุนนะครับนี่ฮะเราหมุนแล้วฮะเห็นไหมฮะ เห็นบอลสีขาวที่หมุนอยู่ไหมฮะ เราจะปิดค่ำคืนนี้ไปโดยที่เราไม่ปิดไม้ sell ทั้ง 4 ไม้บนนั้น ปิดมาเมื่อไหร่นะครับเราจะมีไม้ buy 10 ไม้นะครับไม้ sell 4 ไม้ Audemars Piguet รุ่น Black Panther ครับพอมันจบ 30 คืนไปคุณจะต้องเริ่มลองเทรดด้วยตัวเองกำไรได้มาเยอะขนาดนี้แล้วแรงกว่านี้ไม่ได้เหรอ วันนี้นะครับเราใส่ Richard Mille นะครับรุ่น RM65-01 Joker แคเดนนั่งลง ดีมาก ขอมือหน่อย นี่นะฮะ ให้มือแล้วเห็นไหมฮะฟอเร็กออกไปได้ ในเวลาของเราแล้วครับ ราคาเริ่มด้วยกับ TB 1ใบ ใช่แน่ๆครับทุกคน เรียบร้อย Richard Mille นะครับ RM 1103 Ultimate Limited Edition นะครับ 5,000 เหรียญแล้วนะครับไม้บน F15 เปลี่ยนแท่งครับ โอ้โห เรียบร้อย เรานำของแรงที่สุดนะครับเข้ามาเทรดในวันนี้นะครับนาฬิกาเรือนนี้คือ Richard Mille RM 52-06 Mass Blue Carbon Tourbillon ครับผม ซึ่งนาฬิกาตัวนี้นะครับขนาด 50 มิลลิเมตรนะครับพร้อมกับเคส TPT นะฮะทำมาจากหินผลึกสีน้ำเงินโดยที่กะโหลกเนี่ยและเข็มของมันเนี่ยทำจากไทเทเนียมนะครับถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเลยนะฮะกับกลไกตูบิยองเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบามากซึ่งผลิตโดยการนำกากใยเส้นบางๆของแร่ควอตซ์มาเรียงเป็นชั้นๆนาฬิกาเรือนนี้มีจำนวนจำกัดครับและอยู่ในข้อมือผมแล้วฮะนาฬิกาเรือนนี้ครับมีจำนวนเพียงแค่18 เรือนบนโลกเท่านั้นครับ อันนี้คือราคาแพงที่สุดอันดับ 3 ของ Richard Mille แล้วนะครับ ต้องคลิกให้ทันนะครับ 1,000 เราปิดครับ 700 กว่าแล้วครับ 900 1,100 ปิดครับ วันนี้เราเลือกนาฬิกา Richard Mille นะครับ RM 1105 มาใส่นะครับ ชื่อเรียกของมันคือ Grey Mermaid นะครับ และมันอยู่บนข้อมือของพวกเรา Traderist แล้วเรียบร้อยหนึ่งเรือน เดี๋ยวผมจะปิดเลยนะครับ ผมจะปิดไม้ sell ไม้นี้นะครับ ที่ได้กำไรอยู่ 30,000 กว่าดอลลาร์สหรัฐนะครับ ปิดครับ ตอนนี้บวก 1,700 แล้วครับ นะฮะ นี่ละเรียบร้อย Richard Mille RM 1103 นะครับทำให้ออเดอร์มันมี 2 ฝั่งก็คือมีไม้ sell อยู่ด้านบน และมีไม้
ค่ะ
buy อยู่ข้างล่าง
ค่ะ
แล้วเราก็มาเล่นกันตรงกลาง นี่คือนาฬิกา Richard Mille นะครับ รุ่น RM 5206 นะครับ Mass Blue Carbon Tourbillon นะครับ เราเข้ามาสู่ค่ำคืนเทรดสุดท้ายแล้วนะครับ 3 2 และ 1 close all confirm เรียบร้อยวู้กำไรทั้งหมดนะครับ ที่ Leader Acme Traderist นะครับ ได้ทำไปคือ 1,295,962.44 ดอลลาร์สหรัฐ เราทำกำไรทะลุ 100%จริงๆ ทะลุ 100%นะ Trade for ACT มาราธอน 30 คืน ได้จบลงและพวกเราคือผู้ชนะ ลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์มีอะไรให้กดกดให้หมดเลยนะฮะ กดเรียงฮะ กดสิครับ กดสิครับ กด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 